ลุงแดงลุงแดงมาแล้วส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง ใครมีปัญหามาปรึกษาลุงแดง ใครมีความทุกข์มาปรึกษาลุงแดง นี่แหละครับลุงแดงจะช่วยแก้ปัญหา
สวัสดีครับ ขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ได้มาเลี้ยงฉลองรุ่นร่มเกล้าและแพรวศิษย์เก่าโรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัยที่ลุงแดงเรียนตั้งแต่ป .5 จนถึงมศ .5 วันนี้ตื่นเต้นมากจะได้เจอเพื่อนๆ ที่เราไม่เจอกันหลายสิบปี ซื้อจิ้งหรีดทอดและหนอนไหมที่ตลาดแม่ทามาเยอะมากขนใส่เก๋งท้ายรถ ปรากฏว่าระหว่างขนก็ลืมกุญแจไว้ท้ายรถ และรีบปิดปรากฏว่าตอนนี้เปิดรถไม่ได้รถล็อกไปแล้ว ก็เลยประสานคุณแจงนพวรรณสว่างนครลำปาง1ซึ่งเป็นผู้ที่มีจิตเป็นกุศล ก็ได้ติดต่อน้องเข้ามาให้การช่วยเหลือลุงแดง วันนี้ได้รับความช่วยเหลืออย่างมีความประทับใจมากๆ มาทำความรู้จักกัน น้องเป็นรุ่นน้องของโรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัยเชียงใหม่ของลุงแดงด้วยทำความรู้จักน้องกันครับ
ครับผมจีรพันธ์สุวินไหวนะครับ เป็นผู้จัดการของสมาคมเม้งลักกิ่วสุกโป่วหรือว่ากู้ภัยนพรัตน์เชียงใหม่ครับผม ทุกทีนะครับคือทางกู้ภัยนพรัตน์นะครับ จะช่วยเหลือในพื้นที่อำเภอสันป่าตองและก็ใกล้เคียง แต่ถ้าสมมติว่าถ้าไกลออกไปจากนั้นก็คือ แล้วแต่ว่าเพื่อนจะติดต่อมาอย่างเงี้ย
วันนี้ลุงแดงชื่นชมได้ใช้บริการแล้วน้องมีความสุภาพอ่อนน้อม ให้บริการและไม่หวังผลตอบแทนด้วย วันนี้ขอให้ทุกท่านได้ชื่นชมอนุโมทนาบุญกับน้องและทีมงานที่มีจิตอาสาช่วยเหลือพี่น้องชาวสันป่าตอง แต่วันนี้ข้ามเขตมาถึงตัวเมืองเชียงใหม่ช่วยลุงแดง ขอบคุณคุณแจงนพวรรณสว่างนครลำปาง1ที่ประสานงานช่วยเหลือลุงแดงด้วย ขอให้ทุกท่านได้รับอานิสงส์แห่งบุญนี้ทั่วๆกันนะครับ พี่น้องชาวไทยครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลุงแดงลุงแดงมาแล้วส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง